การ์ตูน Lovely Sakura ตอนรักวายวุ่นของวัยรุ่นไม่กินหมู EP ที่ 9ว่าไงไอตินจะบอกข้าได้หรือยังว่าวันนั้นเอ็งทำแบบนั้นกับลูกชุบทำไม
ไม่มีอะไรหรอกนะไอเหนือก็แค่แหย่กันเล่น ไม่ได้จะเล่าให้ไอเหนือฟังไม่ได้เพราะคำว่าอย่าบอกใครนะมันคือหายนะระหว่างเพื่อนฝูง จะบอกให้นะข้ากับลูกชุบโตมาด้วยกันเป็นลูกพี่ลูกน้องกันสนิทกันมันก็ไม่แปลกนี่หว่า
เออมันก็ไม่แปลกหรอกถ้าไม่จับมือถือแขนกันทนโท่แบบนั้นน่ะ เอาสิไอตินแอร์ห้องปกครองน่ะมันก็เย็นดีนี่หว่า นี่หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะทั้งสองคนนั่นแหละ มันไม่ได้มีอะไรทั้งนั้นเหนือ ก็เหมือนกับที่นายไปเจอยายนิชานี่แหละ ถ้าอย่างนั้นใครสักคนก็ช่วยอธิบายให้ผมฟังทีสิเหตุผลที่จับไม้จับมือกัน ขอโทษนะแต่ฉันบอกไม่ได้ ไม่มีเหตุผลนี่ล่ะเหตุผลล่ะ ไม่นะลูกชุบนี่กำลังล้อกันเล่นอยู่หรือไง ถ้านายเชื่อที่มีคนเป่าหูก็แล้วแต่ ขอโทษนะเหนือเรื่องนี้เป็นเรื่องส่วนตัวของตินฉันพูดไม่ได้
ก็ยังดีที่ลูกชุบมันรักษาสัญญาแต่ว่ากลายเป็นเรื่องใหญ่ซะแล้ว ลุงครับเอากุ้งตามสั่งกุ้งเถียงกันแล้วก็กุ้งเสียวฟันด้วย
อ่ะเอ๋
<laughs> มันเป็นเพลงที่เป็นไวรัลนะครับลุง
ลูกชุบฮะทำไมเหนือไปอยู่กับยายนิชาได้ นี่ไม่ได้เคลียร์กันงั้นเหรอ
ใจเย็นๆนะลูกชุบ ลดทิฐิแล้วฟังเขาอธิบายด้วย
นั่นสิ ลูกชุบ เขาดูไม่ใช่คนเลวร้ายนะ
ไม่ล่ะ ทำไมจะต้องอธิบายอะไรกันด้วย ในเมื่อฉันกับเขา เราน่ะ ยังไม่ได้เป็นแฟนกันสักหน่อย
โธ่ลูกชุบก็เคยเห็นในซีรีส์นี่ฮะพระเอกกับนายเอกเจ้าแง่แสนงอนกัน มันขัดใจคนดูจะตาย นี่ เหนือ ฉันสารภาพตามตรงนะ ฉันน่ะสนใจนาย นายก็เห็นแล้วนี่ ว่ายายลูกชุบเป็นยังไง ลูกพี่ลูกน้องกันน่ะ ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่เคยมีกรณีหลงรักกันเองสักหน่อย เฮ้ยแคท ความรู้สึกเหมือนมีหนุ่มจ้อง อย่าบอกนะ เอย่า ว่าเราสองคนฮอตขึ้นมา เดี๋ยวก่อนนะคลื่น ไหนบอกว่ามีเรื่องจะคุยกับพวกเรา
เป็นยังไงล่ะ ถ้ายอมบอกว่าแก๊งพวกเธอมีแผนอะไรกัน ก็จะยอมปล่อยออกมาให้
เฮ้ย เกือบสู่ขิด นี่มันแมว หรือว่าตัวอะไรกันแน่
นี่สรุปว่ายายนิชาหัวหน้าแก๊งเธอชอบไอ้เหนือ ก็เลยหาเรื่องแกล้งลูกชุบอย่างนั้นสินะ
ก็ทำนองนั้นแหละ ทั้งที่นิชาเขาก็ไม่ได้รู้จริง ก็เหมือนใส่ความ นิชาเขาก็เอาแต่ใจแบบเนี้ยมาตั้งแต่เด็กแล้วล่ะ ทีนี้ก็ให้พวกเราออกไปได้แล้วนะ
อ๋อโอเค ได้สิ <laughs> เก่งมากเลย เจ้าจีน่า
อ้าว น้องออฟ้า
พอดีว่าออฟ้าอยากมาเสนอหน้า เอ้ย พอดีว่าออฟ้าว่างอยู่ ก็เลยไปอาสาแบกเอกสารจากห้องพักครูขึ้นมาให้ค่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ขอบใจนะจ๊ะ มีน้ำใจมากๆ
ปีเตอร์ ไม่นะ แล้วมันก็กำลังบินมาทางนี้
นะ น้องออฟ้า มีอะไร
มันกำลังบินมาด้วยความเร็วแสงแล้วค่ะ
น้องออฟ้าเงียบๆก่อนนะ เราอยู่ในท่าที่ไม่เหมาะสม แถมมีคนเดินเข้ามาน่ะ
ค่ะ พี่ราม รู้สึกว่าโชคดีจังที่กลัวแมลงสาบ นี้มันแมลงสาบสื่อรัก
เหมือนว่าจะไม่มีใครพี่ต้นแก้วมีอะไรอยากปรึกษาพูดมาได้เลยค่ะ
พี่ได้ยินนิชาเขาเที่ยวไปพูดเรื่องตินกับลูกชุบ แต่พี่ก็ไม่ได้เชื่อนะจ๊ะ คือว่า
อ๋อ ถ้าเรื่องนั้นอธิบายได้นะคะสำหรับพี่ต้นแก้ว เอ๊ะ นี่หรือว่าพี่ต้นแก้วชอบตินเหรอ
พี่ก็ยังไม่เคยมีแฟนเลยจ้ะ แต่พี่คิดว่ามันน่าจะใช่
พี่ต้นแก้วสบายใจได้ค่ะ วันนั้นที่จับมือกันเนี่ย เพราะว่าตินมันปรึกษาเรื่องพี่นี่แหละ มันชอบพี่
เรื่องทั้งหมดเป็นอย่างนี้นี่เอง แต่นายเหนือเข้าใจผิดสินะ แต่ตอนเนี้ยฉันอย่างฟิน พี่เต้ารามของอฟ้า จริงหรือเปล่าจ๊ะ ลูกชุบ ถ้าทั้งพี่และตินต่างก็สนใจกันแบบเนี้ย แสดงว่าเราทั้งคู่แมท
ก็จริงนะสิคะ พี่ต้นแก้ว ถึงได้บอกไงว่าสบายใจได้ ขอการันตีในฐานะคนที่โตมาด้วยกัน ถึงตินจะเป็นรุ่นน้อง แต่รับรองว่ามันอบอุ่น และเป็น safe zone แน่นอนค่ะ พี่ต้นแก้ว ก็จะมีน้องๆบางส่วนที่บอกพี่ว่าเขาขอรอแบบเต็มเรื่องนะคะ อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะ เพราะว่าเต็มเรื่องเนี่ยมันก็ดูต่อเนื่องแบบยาวๆ เพราะถ้าเป็น EP เนี่ยบางคนอาจจะลืมความเดิมตอนที่แล้วของสัปดาห์ก่อนได้ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย